คนที่เขาตายแล้วฟื้นขึ้นมาเนี่ยค่ะ กรณีเคสแบบเนี้ยมันจริงไหม หรือว่ามันเป็นแค่การมโนของคนเฉยๆคะ
อืม
เราจะแบบเสียชีวิตลงอวัยวะไหนที่เขาจะหยุดทำงานเป็นอย่างแรกคะ
โดยปกติอ่ะ
อืม
มันจะต้องเป็นหัวใจณตอนนั้นน่ะสมองเราจะยังไม่ตาย มันยังมีเวลาอยู่ เพราะว่าสมองกว่าจะตายเนี่ยต้องขาดเลือดไปเลี้ยงอย่างน้อย สี่ นาที สมองถึงได้ตาย บางคนถึงว่าว่าจมน้ำไปแล้วเอากลับขึ้นมาปั๊มปั๊มปั๊มยังรอดอยู่ เพราะสมองก็จะทนการขาดเลือดขาดออกซิเจนได้ในระดับหนึ่งเขาประเมินคนไข้ว่าเสียชีวิตหรือไม่เสียชีวิตนอกจากดูสัญญาณชีพแล้ว หัวใจแล้วว่าเต้นอยู่หรือเปล่า เขาต้องดูด้วยว่าการทำงานของสมอง
มันยังทำงานอยู่ไหม
มันหยุดไปหรือยัง
ระหว่างที่หัวใจมันหยุดไปแล้วแต่สมองมันยังทำงานอยู่เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมว่าเออคนไข้จะแบบเห็นภาพในอดีตที่มันฉายพึบๆขึ้นมา
คือเขาบอกว่าไอ้ช่องว่างของเวลาตรงนี้นะ
ค่ะ
คนแต่ละคนที่ผ่านประสบการณ์ความตาย ที่ผ่านประสบการณ์ความตายไปแล้วคือเห็นแล้วล่ะ หัวใจหยุดเต้นหรือหัวใจหยุดเต้นแล้วมีการปั๊ม มันก็จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกเลยกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดไปส่งห้องฉุกเฉินปุ๊บภาพตัด จอดับหายไปสองวันก็ไม่ได้หายไปไหน ไม่รู้ว่าหายไปไหน กลุ่มที่สองจะเห็นแสงสีขาว อันนี้แล้วแต่บุคคล แสงนั้นจะมีองค์ประกอบดังนี้ สว่าง สุข แล้วก็สงบ จริงๆรวมสบายไปด้วย แสงนั้นเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าอบอุ่นอยากที่จะอยู่ในแสงนั้น อยากที่จะเดินตามแสงนั้นไป อันนี้เขาก็เล่าประสบการณ์นี้มาเลยนะว่าคนที่จิตใจดีทำดีเนี่ยไปอย่างเงี้ยแสงสีขาวมาละกับกลุ่มที่สามกลุ่มที่ก่อนที่จะเสียชีวิตมักจะมีภาพ flashback ย้อนกลับไปอย่างรวดเร็วให้เห็นภาพตั้งแต่ปัจจุบันจนถึงอดีตตอนเด็กปึ๊บ ขึ้นมาโดยที่ในสภาวะของเราที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นเวลาไม่นานแต่ในสมองเราเนี่ยมันย้อนเวลากลับเข้าไปเป็นเวลาใช่ไหม ยี่สิบสามสิบ ปีสมมติย้อนกลับไปจนถึงเด็กถามว่ามันเพราะอะไรทางการแพทย์เขาก็อธิบายว่ามันก็คือเรื่องของเลือดที่มันไปเลี้ยงสมองนั่นแหละก็คือพอหัวใจหยุดเต้นจากสาเหตุใดๆก็แล้วแต่อาจจะหัวใจวายหรืออะไรเงี้ยพอเลือดมันไม่ไปเลี้ยงสมองส่วนหนึ่ง มันก็เกิดการทำงานมากกว่าอีกส่วนหนึ่งสมองเราทั้งหมดเนี่ย มันจะมีส่วนหนึ่งที่อึดต่อการขาดเลือดสมองส่วนหูเนี่ยจะเป็นส่วนที่ทนการขาดเลือดได้นานกว่าส่วนอื่นว่าคนไข้ที่หัวใจหยุดเต้นไปแล้วแต่เขายังได้ยินเสียงที่เกิดขึ้นอยู่ในห้องฉุกเฉินได้ยินเสียงหมอทำนู่นทำนี่ได้ยินเสียงหมอตะโกนเรียกยาอย่างนู้นอย่างนี้
เพราะสมองส่วนนี้เขายังทำงานอยู่
อ่าคราวนี้พอสมองขาดเลือดในส่วนอื่นที่เป็น สมองเก็บความทรงจำอย่างที่บอกว่าพอมันมีการแย่งเลือดมาเลี้ยงเนี่ยสมองส่วนที่เก็บความทรงจำก็ดูดเลือดเข้ามาเลี้ยงการทำงานของมันมากขึ้นนะเพราะมันก็ไม่อยากตายใช่ไหมมันก็เลยทำให้เราย้อนภาพที่เห็นขึ้นมาส่วนอีกสมองส่วนหนึ่งเป็นสมองส่วนที่ดวงตาที่ควบคุมอยู่ occipital lobe หรือเส้นประสาทตาเนี่ยพอมันขาดเลือด เขาก็บอกว่าสาเหตุพอมันขาดเลือดเนี่ยมันก็เลยทำให้คนเนี่ยเห็นภาพเป็นสีขาวแวบขึ้นมานี่คือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์การทำงานของสมองนั่นแหละที่มันเริ่มมีการขาดเลือดเลยทำให้ประสบการณ์ต่างๆของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนบอกว่าภาพตัดก็จริงมองไม่เห็นอะไรเลยแต่หูเขายังได้ยินเหมือนกันก็มี
อันนี้คือเขาฟื้นแล้วมาเล่าให้ฟัง
ประสบการณ์พวกนี้อย่างที่บอกว่าหมอเคยทำคลิปพวกนี้แหละหมอก็จะไปหาของทั่วโลกคนเนี่ยเป็นเป็นพันเป็นหมื่นคนนะที่มีประสบการณ์เนี่ยประสบการณ์ใกล้ตายแต่กลับมาเล่าให้ฟังได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในแต่ละคนที่ประสบก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานและวัฒนธรรมของแต่ละคนสมมุติว่าเราไปดูเราไปอ่านเหตุการณ์ในฝรั่งไปเจอเวลาพอประสบการณ์ใกล้ตายลืมตาขึ้นมาเจอแสงสีขาวอบอุ่นเหลือเกินเจอญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้วมารอรับพาไปสู่ดินแดนอันเป็นนิรันดร์ของพระเจ้านี่คือ
คือของเขาความเชื่อของเขา
อันนี้คือยุโรป
อืม
ศาสนาคริสต์นะถ้าเป็นคนไทยตื่นขึ้นมาปรากฏว่าเอ๊ะมีคนใส่จุงกระเบน
ค่ะ
ตัวใหญ่อะ พาเดินไปไปถึงก็ไปยืนรอคิวมีคนหนูตัวใหญ่มากเลยพิจารณาคดีพาไปดูนรกกับสวรรค์นู่นนี่นั่นก็คือความเชื่อของคนไทย
ของของแต่ละพื้นที่
ของของแต่ละศาสนา
ค่ะ
วัฒนธรรมการที่เขากลับมาเล่าเรื่องจริงหรือเปล่า
เราก็ไม่รู้
ไม่รู้ทุกคนจะเล่าเรื่องสตอรี่คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันแล้วทำไมพอเป็นของไทยถึงไปนรกตลอดเลยถึงแบบว่า <laughs> ต้องจงกระเบนตลอดเลย
จริงๆของฝรั่งก็มีไปนรกนะนรกของฝรั่งก็ก็เป็นลักษณะมืดมีผีมีอะไรแบบของเขาของไทยเนี่ยในมุมมองที่คนมาเล่าเรื่องนรกเพราะส่วนหนึ่งอยากจะแฝงว่าให้คนทำความดีทำบุญเก็บสะสมบุญไปนะจะได้ไปสวรรค์หลีกเลี่ยงการทำชั่วเรื่องเล่าจึงเป็นเรื่องที่เอามาเตือนสติ
อ่า เหมือนเป็นกุศโลบายหรือเปล่าเพื่อให้คน
อ่าว่ามีนรกจริงๆนะ
อืม
เธอไม่อยากไปนรกใช่ไหมเธอก็ต้องทำความดี